สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันนะคะ ในวันจันทร์ฝนก็ยังคงทำหน้าที่สรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆ มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะคะ จะเป็นอย่างไรคะ หากคุณผู้ฟังนั้นกำลังตัดสินใจจะบวช แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ อยู่ๆนะคะ ก็มีหนุ่มคนหนึ่งนั้นกำลังนอนอยู่ในกุฏิเตรียมรอที่จะบวชในวันถัดมานะคะ แต่ว่าก็กลายมาเป็นศพอยู่ที่หนองน้ำค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ย้อนกลับไปในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในขณะนั้นค่ะ สภ.เมืองแกลง จังหวัดระยองนะคะ ก็ได้รับแจ้งเหตุผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในหนองน้ำหมู่เจ็ด ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ก็ได้ทำการประสานแพทย์เวร โรงพยาบาลแกลง แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์นะคะ ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุที่หนองน้ำค่ะ ก็เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ พบร่างผู้เสียชีวิตลอยอืดนะคะ ในสภาพเปื่อยกลาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันนะคะ นำศพขึ้นมาจากริมหนองน้ำ ตรวจสอบสภาพศพค่ะ ไม่มีการสวมใส่เสื้อผ้า ร่างกายพบบาดแผลที่หน้าผากคล้ายกับถูกของมีคมนะคะ ฉีดเฉือนอยู่หลายแห่งด้วยกัน คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห่างออกไปจากจุดเกิดเหตุไม่มากนักนะคะ ก็พบเสื้อรวมไปถึงกางเกงของผู้เสียชีวิตถูกถอดทิ้งไว้ จากการตรวจสอบก็คาดว่าน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ญาติเนี่ยมาแจ้งสูญหายอยู่ที่สภ.แกลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยได้ประสานงานกับทางญาตินะคะ แจ้งไปว่าให้มาตรวจสอบบุคคลดังกล่าวว่าใช่บุคคลเดียวหรือไม่ ต่อมาไม่นานค่ะ ก็จะมีครอบครัวหนึ่งนะคะ เดินทางมาสถานที่เกิดเหตุ หนึ่งในนั้นคือนางสมส่วนนะคะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่เข้ามาแจ้งความว่านายพลาดอนชอบดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี บุตรชายของตนเองนั้นได้หายตัวไปจากวัดชุมนุมสูง ซึ่งนายพลาดอนนั้นนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าตั้งใจจะไปบวชที่วัด แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้หายตัวไป ห่างจาก เอ่อ จุดพบศพไปประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ เอ่อ เมื่อไม่นานนะคะที่เจ้าหน้าที่นะคะเชิญตัวนางสมส่วนมา พอญาติมาถึงนะคะ ก็ถึงกับปล่อยโฮแล้วก็ร้องไห้ทรุดตัวลงนะคะ เพราะว่าศพที่มาพบนั้นเป็นบุตรชายที่หายตัวไปจริงๆ เรียกได้ว่าทุกคนต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอยู่ในวัดแท้ๆ แต่ทำไมแล้วนะคะ กลับกลายมาเป็นศพ เรียกได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความสลดใจให้กับทางญาติเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีการสืบสาวไล่เลียงนะคะ ไปดูภาพจากกล้องวิดีโอวงจรปิดนะคะ ก็ไปพบว่าในเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ปรากฏว่านายภราดรนั้นวิ่งหนีอะไรบางอย่างออกจากวัดนะคะ ซึ่งเป็นเวลาใกล้รุ่งสางแล้วนะคะ ท่าทีก็ดูตกใจแล้วก็ดูตื่นกลัวอะไรมากๆอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นางสมส่วนนะคะได้ให้การว่าบุตรชายนั้นกำลังจะบวชเป็นพระสงฆ์ก็เลยได้เดินทางมาที่วัดเพื่อฝึกสวดมนต์นะคะ ซึ่งก็ณวัดชุมนุมสูงนะคะเดินทางมาตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกำหนดเข้าพิธีบวชเนี่ยในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ก็คือเดินทางมาอยู่วัดล่วงหน้าเนี่ย สิบ วันด้วยกันนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าคนจะบวชเนี่ยเหมือนเขาก็ต้อง ท่องบทสวดบทหนึ่งให้ได้ซะก่อนนะคะ บุตรชายก็เลยเดินทางมา ซึ่งนางสมส่วนบอกว่าบุตรชายก็เป็นคนพูดน้อย แต่เป็นคนกลัวผีมาก จึงได้ฝากให้นอนอยู่กุฏิกับเจ้าอาวาส ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะคะ ก็ให้นอนด้วย จนกระทั่งวันเกิดเหตุค่ะ เจ้าอาวาสเนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัด จึงทำให้ เอ่อ บุตรชายเนี่ยต้องอยู่กับพระลูกวัดแต่จู่ๆนะคะ ก็เกิดสติแตกวิ่งหนีออกมาจากวัดนะคะ คล้ายกับกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง หลายคนนะคะ ก็พยายามตามหาตัวนะคะ แต่ก็ไม่พบจนกระทั่งไปแจ้งความคนหาย ไม่นึกว่าจะมาพบลูกชายอยู่ในสภาพเป็นศพ ตั้งใจจะเห็นบุตรชายได้นุ่งผ้าเหลือง แต่กลับมาเป็นศพแล้วก็เสียชีวิตอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุแบบนี้นะคะ ด้านเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยก็บอกว่าได้เห็นผู้ตายเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเมื่อวันก่อนที่จะมีการมาพบศพเนี่ยว่า ผู้ตายเนี่ยมีอาการ คล้ายคลึงกับคนหวาดกลัวอะไรบางอย่างเหมือนวิ่งหนีอะไรมา แล้วก็มาถีบประตูบ้านก่อนที่จะพังประตูเข้ามาในบ้าน เมื่อเห็นคนในบ้านก็ตื่นตระหนกตกใจนะคะ แล้วก็วิ่งทะลุกระจกออกไป จึงทำให้มีกระจกเนี่ยบาดตามตัวเต็มไปหมดนะคะ รวมไปถึงใบหน้าด้วย หลังจากนั้นก็เห็นวิ่งเข้าไปในสวนทุเรียน แล้วก็หายตัวไป จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ คาดว่าคงจะวิ่งตกหนองน้ำจนเสียชีวิตไปเองนะคะด้านนายสาโรจน์นะคะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างวัดเนี่ย ก็ได้บอกว่าสำหรับวัดชุมนุมสูงนั้น มีกุฏิอยู่หลังหนึ่งนะคะ ที่ล่ำลือถึงความเฮี้ยนของวิญญาณ ที่ออกมาหลอกหลอนจนไม่มีพระเนี่ยกล้าอาศัยอยู่ ทุกวันนี้ก็ปิดร้างเอาไว้ จึงคาดว่าผู้เสียชีวิตคงจะไปเจอดีจนถึงกับวิ่งสติแตกออกจากวัด จนทำให้ตกน้ำเสียชีวิต ด้านเจ้าอาวาสวัดชุมนุมสูงนะคะ ก็กล่าวว่าสำหรับผู้เสียชีวิตทางบิดามารดาเนี่ยให้มาอยู่วัดเพื่อฝึกสวดมนต์เตรียมบวช แต่แจ้งว่าเป็นคนกลัวเรื่องภูตผีปีศาจอย่างมาก ทางทางเจ้าอาวาสเองนะก็ได้ให้มานอนอยู่ในกุฏิจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เจ้าอาวาสเดินทางไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัด จึงให้ผู้เสียชีวิตไปนอนกับพระลูกวัดแต่หลังจากที่เดินทางไปกลางดึก ผู้เสียชีวิตได้โทรศัพท์มาหา แล้วก็บอกเจ้าอาวาสให้รีบกลับมา บอกว่าท่าจะไม่ค่อยดี เจ้าอาวาสจึงบอกว่าไม่มีอะไรให้อยู่กับพระในวัด แต่ก็ไม่คิด อะไรว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ จนกระทั่งมาทราบว่า เอ่อ ลูกชายของโยม เอ่อสมส่วนเนี่ยได้หายตัวไปจากวัด จนกระทั่งมาพบเป็นศพทางเจ้าอาวาสเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ เพราะว่าก็อยู่ในวัดแล้วก็มีพระลูกวัดเนี่ยอยู่ด้วย ส่วนกรณีที่มีการพูดถึงกุฏิเฮี้ยนในวัดนะคะ ซึ่งเป็นกุฏิปิดตายไม่มีพระสงฆ์ประจำอยู่จริงๆนะคะ ความเฮี้ยนก็เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาปากต่อปากตามความเชื่อนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ตรวจสอบหลักฐานนะคะ สันนิษฐานว่าผู้ตายคงพลัดตกลงไปในหนองน้ำจนเสียชีวิต เตรียมสอบสวนทางพระสงฆ์ในวัดเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการหนีออกจากวัด ส่วนสาเหตุในการเสียชีวิตก็มีการชันสูตรก็พบว่าก็ขาดอากาศหายใจนะคะ จมน้ำเสียชีวิตนั่นเอง เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ฟังติดตามรับฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใดอยู่บ้างนะคะ สำหรับฝนเนี่ยเรื่องความเชื่อก่อนจะบวชเนี่ยจริงๆแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย เล่าขานกันมาเหมือนกันนะว่า คนจะบวชเนี่ยเนื้อจะหอม ก็ไม่ให้เดินทางกลางดึก หรือให้อยู่ในเคหสถาน เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วเรื่องนี้ล่ะคะ คุณผู้ฟังว่าเป็นความเฮี้ยน ความหลอน ความเนื้อหอมของบุคคลที่ใกล้บวชหรือไม่ ติดตามรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นประการใดก็สามารถพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็หากมีคดีใดอีกนั้นที่อยากให้ฝนนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังในรายการได้ติดตามรับฟังเนี่ย ก็สามารถทิ้งท้ายไว้ในคอมเมนต์กันได้ วันนี้เวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ